ใช่ครับ มาที่อีกหนึ่งข่าวครับ ต้องขอแสดงความยินดีนะกับลลิษา มโนบาลหรือว่าลิซ่า BLACKPINK นะฮะกับรางวัล Queen of K-pop ของเธอครับ กระแสความโด่งดังของลิซ่านะฮะ BLACKPINK เรียกได้ว่ามีข่าวดีๆ ที่น่าชื่นชม และก็เป็นเรื่องน่าชื่นใจสำหรับความสำเร็จของเธอให้อัปเดตทุกวันจริงๆครับ โดยล่าสุดครับลิซ่าก็เพิ่งจะคว้ารางวัล Queen of K-pop จากงานประกาศรางวัล Global New Beer Awards มาครองได้ ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมาก โดยรางวัลนี้ครับทางนิตยสาร New Beer Magazine ของประเทศอังกฤษเป็นผู้มอบผลรางวัล รางวัลที่ลิซ่าได้รับก็คือรางวัลไอดอล K-POP หญิงแห่งปี หรือว่า Queen of K-pop ในงานประกาศรางวัล 2021 Global New Beer Awards หรือว่า GNAs ครับ โดยผลรางวัลนะมาจากผลการโหวตของแฟนเพลงที่ชื่นชอบ วัฒนธรรมดนตรี K-POP ทั่วโลก โดยลิซ่าได้รับคะแนนโหวตแฟนๆนะฮะถึง 83 ประเทศทั่วโลก อาทิ ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย สหรัฐอเมริกา บราซิล เกาหลีใต้ สิงคโปร์ และก็แน่นอนครับประเทศไทยของเรานั่นเอง โดยคะแนนโหวตของลิซ่าครับสามารถเบียดเอาชนะศิลปิน K-POP ชื่อดังอย่าง IU จีวีแห่งวง Twice เจนนี่ และก็โรเซ่เพื่อนร่วมวง BLACKPINK และก็อีกมากมายไปได้ครับ โดยทางนิตยสาร New Beer Magazine ครับก็ส่งรางวัลไปให้ทาง YG Entertainment ต้นสังกัดของลิซ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับเธออีกครั้งหนึ่งแล้วก็แฟนคลับด้วยนะที่ร่วมกันเชียร์เธอนะครับ
ใช่แล้วค่ะ